ผักสลัดแก้วนะคะ ที่เราเพิ่งไปเก็บมานะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความสะอาดผักให้สะอาดแล้วก็เอาไปแช่ไว้ในตู้เย็น เอาไว้ส่งลูกค้ากันค่ะ น่ากินมากๆ